สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับโอ้โพธารามวันนี้เรามีเมนูเราไม่ได้ทำกับข้าว พอดีทุกวันทุกวันทำกับข้าวก็เบื่อแล้ว เลยเปลี่ยนมาเป็นเมนูขนมหวานบ้าง เมนูขนมหวานวันนี้ผมขอเสนอเป็นเมนูง่ายๆแบบที่ทำกันน่าจะทำกันได้ก็ทุกคนเลยนะเป็น สังขยาขนมปังสังขยา ขนมปังสังขยาส่วนผสมที่เราเอามาก็จะเป็นไอตัว ใบเตยที่เราเก็บมาจากต้นอยู่ที่เราปลูกไว้ที่โรงงานเมื่อกี้นะ จากเราได้ใบเตยมาแล้วก็เอาใบเตยเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นๆ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็เอาไปปั่นเอาน้ำ คั้นแล้วก็เอาผ้าขาวบางใส่แล้วเอาเฉพาะน้ำมัน เพื่อให้มันมีกลิ่นหอม แล้วก็มันมีสีเขียวของไอตัวใบเตยฮะ เนี่ยหั่นเป็นชิ้นๆเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราเอาไปปั่นใน ไอเครื่องปั่น ในส่วนผสมของเราก็จะมีเป็นนี่เลยครับ ผมขอเสนอเป็นกะทิ 100% ผมเลือกใช้ยี่ห้ออร่อยดีเพราะยี่ห้อเนี้ยเห็นเขาบอกว่ากะทิมันจะมันกว่ายี่ห้ออื่น ดีกว่าพวกกะทิชาวเกาะอะไรผมไม่รู้นะแต่เวลาผมทำกับข้าวหรือทำขนมผมก็จะใช้ของอร่อยดีครับ อร่อยดี ผมเสนออร่อยดี แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำตาลฮะโอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเราเอาไปปั่นให้ดูกันฮะครับนี่ส่วนในขั้นตอนของการทำน้ำเราก็จะเอาใบเตยที่เราหั่นเมื่อกี้นะเอาไปใส่ในเครื่องปั่นผลไม้ แล้วก็เราเทน้ำใส่ลงไปประมาณครึ่งแก้ว ปั่นกับใบเตยที่เราหั่นไว้ เดี๋ยวพอเราปั่นละเอียดเสร็จแล้ว เราก็จะเอาในส่วนที่เราปั่นเนี่ย เทใส่ผ้าขาวบาง แล้วก็กรองเอาแต่น้ำเอาเศษทิ้งฮะ นะฮะ นี่ครับเป็นน้ำที่เราปั่นเมื่อกี้นะน้ำใบเตย นะพอน้ำใบเตยที่เราปั่น ไว้เมื่อกี้นะเราก็มากรองใส่ผ้าขาวบาง แล้วก็เดี๋ยวเราจะรีดเอาเฉพาะน้ำส่วนกากเราก็เอาไปทิ้งไป ครับในส่วนของการทำสังขยาตอนนี้ น้ำใบเตยเราใส่ไปประมาณ200กรัม เดี๋ยวเราจะ คนเครื่องส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเสร็จแล้วน้ำตาลประมาณ1ถ้วยตวง กะทิเป็นกะทิสด ประมาณ800กรัม กล่องนี้มันจะอยู่ที่ 1,000 กรัม แต่เราใส่ไม่หมดเพราะเราเอาแค่800กรัมแล้วก็ใส่ลงไป เดี๋ยวเราคนให้เข้ากับน้ำใบเตยที่เราปั่นไว้เมื่อกี้นี้ เราก็จะมีเนี่ยเป็นไข่ไก่4 ฟอง ใส่ลงไปตีให้เข้ากัน
แป้งกวนไส้
อันนี้ก็คือแป้งกวนไส้ประมาณ80 กรัมใส่ลงไปคนอยู่กับไอในตัวน้ำ ใบเตยที่เราเตรียมไว้ฮะอันนี้เราตีไข่ก่อน เพื่อให้ง่ายต่อการคน ถ้าเราจะเอาเข้าไปตีข้างในอ่ะมันก็ได้แต่อาจจะไม่ค่อยละเอียดแล้วก็ตีข้างนอกตีเหมือนก็ตีไข่เจียวเลยฮะตีให้มันแหลกให้มันเข้ากัน ให้ไข่แดงไข่ขาวมันเข้ากัน แล้วก็ เทลงไปใน น้ำที่เราเตรียมไว้ตอนแรกเลย แล้วก็ใส่แป้ง นี่ครับประมาณ3ช้อนเนี่ย เกลือก็นิดหน่อย ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อนโต๊ะฮะ1ช้อนชาประมาณ เดี๋ยวเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน รอให้แป้งมัน เข้ากับน้ำให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนตอนนี้แป้งมันยังเป็นก้อนอยู่ นะฮะ คนผมแนะนำให้คนไปในทางเดียวฮะอย่าคนทวน เพราะถ้าคนทวนนะเวลากินแล้วเดี๋ยวมันจะอาจจะเป็นรสขม สมมติว่าเราคนซ้ายแล้วก็วนซ้ายไปทางเดียวเราคนฝาแล้วก็วนฝาไปทางเดียวฮะ สังเกตน้ำฮะ หอมใบเตยครับเพื่อนๆ กลิ่นใบเตยนี่ออกมาเลยฮะใบเตยนี่ปลูกใหม่สดๆเลยฮะ นะฮะต้นใบเตย นี่ฮะเรา ตั้งเตาแก๊สแล้วเราก็เอาตัว เนื้อ ส่วนผสมของใบเตยที่ทำสังขยาขึ้นไปกวน พอคนไปได้เรื่อยๆอ่ะมันจะเริ่มเหนียวแล้วมันก็ใช้ได้แล้ว ไอตัวที่มันเหนียวเนี่ยมันคือมันได้มาจากแป้งที่เราใส่ลงไป มันแล้วแต่ว่าเราถ้าสมมติว่าใส่ปริมาณเยอะมันก็เหนียวเร็วแต่เวลาออกมารสชาติมันจะไม่ได้เราก็ไอขั้นตอนนี้ ต้องใจเย็นๆนะก็ค่อยกวนไปเรื่อยๆไฟไม่ต้องแรงมากนะประมาณนี้ ประมาณสัก10 นาที ประมาณ10 ถึง 15 นาทีอ่ะก็เริ่มได้แล้ว นี่ครับ เริ่ม เหนียวขึ้นมาแล้วพอเราคนไปเรื่อยๆ ผ่านไปประมาณสัก10 นาที15 นาทีแล้ว เนี่ยพอคนไปเรื่อยมันก็จะหนืดๆแต่เดี๋ยวนี้ผมเห็นตามห้างตามซูเปอร์มาร์เก็ตถ้าสมมุติว่าใครอยากจะทำแต่ไม่รู้ว่าต้องปรุงแบบไหนใส่เครื่องปรุงอะไรจำนวนประมาณเท่าไหร่ก็ไปซื้อผงสำเร็จมาได้ฮะมันมีของโลโบมีหลายยี่ห้อเหมือนกันที่เขาทำเป็นสังขยาสำเร็จแล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็คนแล้วก็กินได้เลย แต่คือน่ะเขาทำมาเรียบร้อยแล้ว แต่นี่คือเราทำเองเราก็จะได้รู้ปริมาณไว้สำหรับเอาไปทำขายว่าอะไรประมาณนี้ เริ่มเหนียวแล้ว กลิ่นใบเตยหอม โอเคพร้อมเสิร์ฟครับ สังขยาใบเตยอย่างนี้แล้วแต่ว่า จะกินกับข้าวเหนียวไม่ใช่จะกินกับขนมปังเราจะเอามาโปะ ประกบกันเป็นแผ่นหรือว่าจะเอาเป็น ขนมปังอย่างที่เขาขายตามร้านอ่ะเป็นขนมปังนึ่งเป็นชิ้นๆแล้วก็เอามาจิ้มก็ได้ฮะ ครับนี่ครับ นี่ก็ กินได้หลายวันแช่ตู้เย็นไว้ เวลาจะทานก็เอาออกมา เวฟหรือว่าอะไรให้มันนิ่มก็ได้ฮะถ้าตู้เย็นมันแข็งไปเนี่ย นี่ฮะ
เก็บไว้ได้5 วัน
อยู่ในตู้เย็นประมาณ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟอันนี้ก็จะเป็นขนมปังแล้วแต่ว่าใครเอาเป็นขนมปังเป็นแผ่นหรือว่าเอาขนมปังไปนึ่งแบบที่ร้านก็นึ่งได้ฮะ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะลองชิม แบบกินแบบง่ายๆฮะขนมปังแผ่นที่เราขายตามท้องตลาดอ่ะ แล้วก็มาชิมว่าเป็นไง หอมใบเตยฮะ ใบเตยเนี่ยไม่จำกัดถ้าสมมติว่าคนชอบ ใบเตยกลิ่นหอมก็ใส่เพิ่มไปปริมาณจากที่ผมบอกว่าประมาณ200กรัม อาจจะใส่เป็น250หรือ300ก็ได้ กลิ่นมันก็จะเขียวมากกว่านี้แต่ประมาณแบบนี้ก็คือที่ทำทั่วไปฮะ มันจะออกมันๆนะรสชาติ มันในส่วนของกะทิ แล้วก็ในส่วนของแป้งที่เราใส่ลงไปคนกับกะทิเนี่ย นี่ฮะมันจะเหนียวๆประมาณเนี้ย เราคนจากที่เราคนประมาณ10 ถึง 15 นาทีฮะ ยืดๆ หอมอะ กลิ่นใบเตยนี่ออกมาเลย ตักได้เยอะได้เลยฮะทำเองหมดแล้วเราก็ไปเก็บใบเตยมาทำใหม่ ไม่หวานมากครับ ใครไม่ชอบกินหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะ หมดไปเลย กินแทนข้าวได้เลย3แผ่นนี่อยู่เลยอิ่มเลยฮะ นี่ครับเกลี้ยงเลย หอมหอมใบเตยแล้วก็มันในส่วนของกะทิกับ ไอตัวแป้งฮะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขึ้นสูตรไปให้ดูว่า ส่วนผสมแต่ละอย่างว่ามันใช้ปริมาณเท่าไหร่กี่กรัมน้ำตาลเท่าไหร่แป้งเท่าไหร่แล้วก็น้ำใบเตยที่ผมใส่ไปปั่นอ่ะประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมขึ้นไปท้ายคลิปแล้วก็ลองเอาไปทำกันดูได้นะครับ ท้ายนี้ผม ใครติดตามชมผลงานผมถ้าชอบฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้านล่างนี้ให้ด้วยครับ แล้วก็คอยมาลุ้นกันใหม่ว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไร อาจจะพาไปทัวร์หรือว่าพาไปกินพาไปทำอะไรแต่ช่วงนี้ ผมยังไม่ค่อยได้ออกไปไหนเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดเดี๋ยวรอให้โควิดหายเนี่ยผมอาจจะพาไปตลอนทั่วย่างกุ้งอะไรประมาณนี้ครับครับ ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ